น็อกทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉีดเพื่อนๆดูอะแรงไหมหยอดลงไปเลยนู่น แรงนะครับเทียบเท่ากับตัวยาเคมีเลยแหละสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับเห็นอะไรตรงนี้ไหม ใครมีปัญหาเรื่องมดเนาะไปสังเกตดูบริเวณรอบๆบ้านของเรานะ ถ้าเจอเส้นทางมดแบบนี้นะครับวันนี้จะมาแจกวิธีการกำจัดนะถ้าเจอเส้นทางมดแบบนี้นะครับกำจัดได้ยกรังแน่นอนรอบที่แล้วทำการกำจัดไปนะครับก็ หายไปนานเลยเนาะ ประมาณเกือบจะ2 เดือน 3 เดือนนะครับเพิ่งเห็นมามีอีกรอบหนึ่งน่าจะเป็นจากเมื่อวานเนาะเมื่อวานผม กินขนมปี๊บเนาะแล้วมันเหลือผมก็เลยทิ้งไว้ให้น้องหมานะครับ มดก็เริ่มโผล่ให้เขาเรียกว่าโผล่มาให้เห็นเนาะนี่นะครับวิธีการกำจัดวันนี้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อตัวยาให้มันลำบากนะครับใช้เพียงแค่สิ่งของที่อยู่ในบ้านของเราเนี่ยแหละ เนี่ยอย่างที่บอกถ้าเห็นเปิดเผยตัวอย่างเงี้ยกำจัดง่ายมากๆไปดูกันว่าต้องใช้อะไรให้เพื่อนไปนำ2ตัวนี้มา สบู่ กับเกลือนะครับใช้เพียงแค่2ตัวพอเนาะตัวเนี้ยยาแรงนะครับ อย่าไปลองทำดูก็ได้เนาะ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อตัวยาเคมีเนาะ ใช้สบู่นะครับผมใช้วิธีการปาดเอานะ ขูดเอา สบู่ก็ไม่ต้องเยอะหรอก ตัวสบู่มันจะไป ช่วยในการเคลือบตัวมดนะครับ เนี่ยขูดเอาแค่นี้พอนิดเดียวนะครับส่วนเกลือเราใช้อยู่ปริมาณ1ช้อนแกง ไม่ถึงว่าขนาดช้อนแกงเยอะหรอกใส่เท่านี้ ใส่เข้าไป วิธีการนี้ง่ายนะครับไม่ยาก ทำการละลายน้ำ เสร็จแล้ว ดู <laughs> อ๋อเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ตัวยาตัวสบู่เขาเริ่มละลายก่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับมันจะเปลี่ยนสีนะมันจะเป็นอีกสีหนึ่งเลยอ๋อทิ้งไว้ประมาณ3 นาทีนะครับ น้องก็เริ่มละลายเรียบร้อยแล้ว ระหว่างนี้ผมก็คนไปเรื่อยๆนะ จนกว่าเกลือจะอะไรจะละลายหมดนะครับ วิธีการนี้เราสามารถนำไปใช้ได้สองวิธีด้วยกัน คือนำไป หยอดบริเวณร่องเลยหรือนำไปฉีดพ่นถ้ามีมดขึ้นตามกำแพงนะครับนำไปกรองแล้วก็ฉีดพ่นเนาะมาดูวิธีการแรกกันนะครับผมใช้วิธีการนำไปหยอดเลย เทใส่กับอุปกรณ์เราเลยปุ๊บนี่ ถ้าเห็น เป็นช่องทางเดินของเขานะครับนำสูตรนี้ไปเทรถนะครับรับรอง ยันในรังเลยนะเพื่อนนะไม่เหลือนอกกระจายนะครับนี่ เห็นรูแล้วนี่ เดี๋ยวจะหยอดลงไปในรูเลยนะ เดี๋ยวพอรอดูกันใกล้ๆนะครับ เห็นตัวแบบนี้ไม่เหลือนะครับนอกแน่นอน เห็นร่องแบบนี้ หยอดลงไปเลยนู่น บึ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยเลย <laughs> ไม่มีดิ้นเลย เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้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 หยอดฝั่งนี้ นี่ <laughs> มาดูรูเก่า รูเก่าเขา เฮ้ยเป็นอะไรวะ มันเป็นอะไรวะ ทำไมอยู่ดี เพื่อนเราหายไปไหนหมดวะ เดี๋ยวอีก นี่ <laughs> กำจัดไม่ได้ยากนะครับง่ายๆเนี่ยในรูเนี่ยมันมีเดินอยู่นะเพื่อนเห็นไหม มันมีเดินอยู่นะ เดี๋ยวหยอดไปเลย นี่ ไม่เหลือ ทะลุมาถึงรูนี้เลยดู ดู นี่ ดูไม่เหลือนะครับ เนาะทันที นี่ หรือถ้าเห็นมันขึ้นตามผนังใช่ไหมให้เพื่อนทำแบบนี้นะ เราจะนำมากรองนะครับใช้ผ้าขาวบางตะแกรง แบบนี้ นำผ้าขาวบางมากรอง กรองเอาเฉพาะน้ำ เราใช้สเปรย์ฟอกกี้ในการฉีดพ่นนะ แรงนะครับสูตรนี้ ฉีดพ่นก็ได้รดราดก็ได้นี่แหละเห็นไหม ทำไม่ได้ยากเลยง่ายๆเอง ไปก็ใช้เป็นสเปรย์ฟอกกี้ ไม่ต้องผสมน้ำนะเพราะว่าเราจะใช้ในปริมาณเข้มข้นนะครับ เรียบเลย ไป เห็นไหมไม่ได้ยากเลย ฉีดพ่นกำจัดมดเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ นี่ไปลุยไปฉีดพ่นกันยิ่งช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนาะฝนตกมา มดจะชอบไต่มาบริเวณกำแพงของเรานะครับนำตัวยาของเราน้ำยาของเราเนี่ยฉีดพ่นไปเลยขออยู่นะ น็อกทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉีดเพื่อนๆดูอะแรงไหม แรงเนาะ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อนะครับตัวยา นี่เห็นไหม แรงนะครับเทียบเท่ากับตัวยาเคมีเลยเนี่ย นี่เป็นไงแรงเอาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะนี่อย่างประเภทมันอยู่ตามซอกเนี่ยเห็นไหม เพื่อนดูนะ เนี่ย ดูน็อกทันทีนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเราไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องมดนะครับไม่ต้องไปเสียเงินซื้อตัวยา มากำจัดให้เปลืองเงิน เราสามารถทำตัวยากำจัดใช้ในบ้านของเราได้ง่ายๆเนาะใช้เพียงแค่ของใช้ในครัวเรือนของเราเนี่ยแหละ ง่ายๆนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับเผื่อบางคนท่านอาจจะยังไม่รู้เนาะวิธีการกำจัดก็ไม่ได้ยาก ง่ายๆเนาะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปละขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ